สวยมาก
นั่นบีบเก็บ
รถใหม่ป้ายแดงนะจ๊ะ
เออ
ถูกขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยไปไหนมาไหนก็ขนเงินล้านเงินแสน
จ้า
มีแต่รถไม่ได้นะต้องมีน้ำมันด้วยนะนี่ แม่แม่อย่าลืมอันนี้
บอสขานี่นะคะ
โอ้ยขอบคุณนะครับ
อืม
เดินทางปลอดภัยเด้อให้ขนเงินแสนเงินล้านไปผู้ให้ย่าให้ตาให้ยายให้พ่อให้แม่
จ้า
มื่อนี้คุณแม่กับมาน้ำพี่น้องคุณแม่แล้วก็อยู่คุณนะ ให้น้องยูริ ขับรถคันนี้ไปขนเงินกลับบ้านขับขนชื่อเสียงแล้วก็ ให้คนรักคนเมตตา แล้วก็ขน FC มาเยอะๆเข้าค่ายด้วยนะครับ ดีใจมากอ่ะอันนี้ไปบนนี้เนาะ
ครับ
สวย
คล่องมือมากพวงมาลัย
ฮะ
คล่องมือมาก
คล่องมือมากพวงมาลัยค่ะ
ตัวท็อปได้เหมือนบอง
ตัว
แม่
ข้างหลังก็กว้างนะไปดูข้างหลังไหม ไปดูข้างหลังกัน
แวะไปเล่นสีแวะไปเล่นสี สักหนึ่ง
ออกงานได้เลยนี่
อ่า กว้างไม่กว้างบอต้องพิสูจน์นะคะทีมนี้ เออ โอเค
กว้างดี
ก็กว้างดีนะคะ
น้องก่อน กว้างดี เวลาพาน้องไปนั่นไปนี่ไป นั่นไปนี่
นั่งสบาย
ไปถ่ายรูปได้รถไปรูปปะ
ใช่ไปถ่ายรูปด้วยกันเถอะ
โอเคครับผมยินดีกับน้องยูริด้วยนะครับ
อันนี้ด่างไหมด่างไหม ลงได้ฟู ไม่ได้ขี่อันนี้แม่นั่งให้ขับไปเฉยน้องก็ ตอแต้ได้อยู่
ปีหน้าครับได้แล้วนี่
ปีหน้าใช่ไหมคุณแม่บอกว่าปีหน้า
แมน
โอ้โห
น้องทำแบบกี่ได้แล้ว
บีบแต่ก็ดูบีบแต่ก็ดู
เอานี่ออกสิ มาถ่ายอย่างนี้มามุมนี้ค่อยสวย
ไปสิไปลูกไป เออ
ใส่เกียร์ด้วยใส่เกียร์
โอ้ยอย่าไปเห็นไปทัว
อย่าเปิดเลย
มันขับโอเค
พอดี
ฮะ
นั่งพอดี
ไว้
ไอ้เอาจังหวะนี้พอดีเลย
กระป๋านัดไปหน่อยนี่กระได
นี่81มาจ้า
ปานนัดไป
จังหวะนี้
คนเท่าไหร่นะตี
คนดู6,600
โอ้
จังหวะพอดีเลย
ดีใจมากนะครับก็ขอบคุณ FC น้องยูริมาขอบคุณ FC ลูกลง
มาลูกมา คนดีของพี่
บอกแล้วแมนบอลเนี่ยข้อนี้นี่มันเก่งเนี่ยมันจะไหนมันก็ได้ขั้นที่สองเลยก็ตามมาแต่ว่าขั้นแรกต้องเหมือนกันนะลูก
อืม
ครับผม จะขอบคุณ FC นะครับผมแล้วก็ขอบคุณบอสพร้อมครับผมมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกนะครับผมก็มันมื้อแรกของปีบางยาครับผมก็ขอขอบคุณบอสกับ FC นะครับผมที่ support น้องยูรินะครับผมจนมีรถคันนี้ได้นะครับผมปีแรกครับ
ให้บอสเลย
ครับผมอันมื้อนี้ก็ขอขอบคุณบอสนะครับผมมอบมาให้บอส
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
รถกระไดคนกระไดต้นนี้
อืม
ปีใหม่ปีใหม่
อันนี้เนื่องในโอกาสอย่างนี้
โอกาสครบรอบ1
สงกรานต์
ปีครับ
รอบหนึ่งปีนะครับ1 ปีดอกไม้ก็เป็นของหัวประเดี๋ยวตัวนี้ ขอบคุณยูดีเด้อก็ให้รักษาคุณมามคำดีอย่างนี้โอ้รถพี่บอกกับรถตำรวจและพานที่ดี ร้านนี่ผมยังมีแต่ตำรวจก็พี่บอกกับรถเลือดจำ อัน ก็ให้รักษาคุณงามความดีอย่างนี้ไว้นะครับความน่ารักก็รักษาไว้สิ่งสำคัญคือความดีความซื่อสัตย์ กตัญญูรู้คุณไปไหนก็เจริญตัวอย่างมีให้ดูอยู่เยอะลูกถูกไหมหนูเห็นว่า คนนี้เขาเห็นแบบนี้เขาบอกจะเลื่อนคนนี้เขาเห็นแบบนี้เขาจะเลื่อนหนูจะได้อะไรหนูดูเอาเลยแต่เชื่อว่าน้องเขาจะเกิดอยู่แล้วเพราะน้องรู้จักความน่ารักก็ถ้าเห็นอย่างเห็นบทุกอย่างถ้าแต่งยิ่งแต่งตลกบ้าๆบอกให้ไปทั่วที่ทั่วแดนก็สมแล้วกับความสามารถเสียงก็ดีหน้าตาก็ดีก็เขาเรียกว่าอะไรเพชรเม็ดนี้เจียไปเรื่อยๆถามว่าเพชรมันบ่มีมือจบดอกเจียไปจนคมจนงามพี่น้องเจียไปเรื่อยๆคนเก่งไม่กลัวกลัวคนขยัน ถูกไหมลูกคนเสียงดีกว่าเรามันเยอะแต่คนที่เขาเมตตาน้องเพราะอะไรหนึ่งนิสัยน่ารักความเสน่ห์ของน้อง
ครับ
เสน่ห์ส่วนตัวของน้องซึ่งหาคนเสียงดีมันบื้อในประเทศไทยเนี่ยเพราะคนเสียงดีลูกแต่ว่าคนน่ารักคนมีเสน่ห์เนี่ยมันหายากเหมือนยูริมันไม่มีเสน่ห์ เพราะว่าใครจะว่าเสียงดีนี่มันเต็มประเทศไทยเต็มไปทั่วโลกเลยแต่ว่าคนแบบนี้หายากคือคนมีเสน่ห์นะครับแล้วก็เสียงดีร้องขึ้นมีแต่คนแบบชื่นชอบแล้วก็ที่สำคัญจะไปรับรางวัลจะไปลุ้นรางวัลเหรอแม่คมชัดลึกขอให้ได้ขึ้น ตามสมหวังนะลูก
ครับ
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละแต่เราได้ไปเหยียบแล้วถือว่าเราเป็นคนคนหนึ่งในวงการแล้วถ้าเราไม่ใช่คนในวงการนี่เขาไม่เชิญเราไปหรอกคมชัดลึกหนักอีหลีคมชัดลึกเนี่ยคือต้องเป็นนักร้องในวงการเท่านั้นเขาถึงจะเชิญไปก็ต้องดังอีหลีถึงจะได้ไปมันหมายความว่าไงก็ FC ก็พิจารณากันเอานะครับผม ดีใจไม่มีอะไรพูดคำว่าดีใจเราก็อยากเห็นอนาคตที่สดใสมากกว่านี้รถเสร็จแล้ว ต่อไปคือบ้านหลังใหม่ที่ขอนแก่นนะลูก
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
ตอนนี้เช่าเขาอยู่ใช่ไหมแต่แม่เขาก็ได้ยินแล้วเราก็
เจ้าครับ
บ้านหลังต่อไปนี่ให้มาซื้ออยู่ขอนแก่นพอจะเริ่มเติบโตอยู่ขอนแก่นให้มันใหญ่อยู่ขอนแก่นเลยลูก
ครับ
ร้อยเอ็ดนี่กับแม่กับยูเก่าหลายแต่ว่าเราไปมาใช่ไหมแต่บอสเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นเมืองที่ทำให้ค่ายเพลงเรามีอยู่มีกินถ้าย้ายเป็นไปได้นะบ้านหลังต่อไปเนี่ยอยากให้มาอยู่ขอนแก่นมากๆแล้วมันจะเลิศมาก บอสต้องเลยขายอยู่นะบ้าน <laughs> ปีนึงกันได้เวลาบ้านหลังต่อไป เก่งขนาดนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิค FC น้องยูริ